สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางหวยมาเลเซียนะครับ 4D นะ 4D Magnum นะครับ 4D Magnum สำหรับมาเลสัปดาห์นึงเจอกันได้ 2 วันครับ คือทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับ ถ้ามีมาเลพิเศษไม่ได้ลงนะครับ และวันเสาร์หยุดเป็นการหยุดพักผ่อนสมองของผมเองเนาะก็คือสัปดาห์นึงเจอกันได้ 2 วันครับ จบแค่นั้นนะครับสำหรับมาเลวันที่เมื่อวานนี้ 77265 77265 มาเลเซียปิดเลขตัวแทน 3 รอบติด เลขตัวแทนมีอะไรบ้าง 05 05 16 27 38 49 ครับ 4 3 รอบที่ผ่านมาเลขตัวแทนปิดหมดครับ รอบนู้น 1605 มาทั้งบนทั้งล่าง รอบก่อนนู้น 94 ครับ รอบเมื่อวัน พุธ 94 แล้วก็ ขอประทานโทษครับใช่เมื่อวันพุธ 94 เมื่อวานนี้ 72 ซึ่งขาดอะไร 38 ขาด 38 ตัวเดียว ก็ลองง่ายๆเผื่อถ้าท่านชอบติด 38 ไปนะครับ 3883 แต่จากที่ผมรันมาเด่นสุดชนที่ 9 ครับ เป็นชนที่ 9 เด่นสุด 9 รอง 6 นะครับ เด่นสุด 9 รอง 6 เนาะแต่ 3883 น่ารักน่ารุ้นครับ19 49 19 49 69 79 16 แล้วก็ 76 ครับ มัด 6 เข้าไปครับ 619 649 669 699 679 616 611 แล้วก็ 676 677 ครับ แล้วก็ 638 683 เนาะสำหรับมาเลเซียได้ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบคิดว่าถูกใจตามแล้วกันครับ ถ้าคิดว่าไม่สวยเลยพักครับไม่ต้องตามครับ ผมสวัสดีครับ